อยากก็ได้ ก็ได้ดิน
ที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามตอนนี้ค่ะ เป็นขบวนจากโรงเรียนบ้านคำไฮใหญ่นะคะ
มาแล้วครับ
อ่าขอเสียงคำไฮใหญ่หน่อยค่ะ
ท่านผู้อำนวยการกรี๊ดให้เลยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกรี๊ดให้ขบวน
ใช่
คำไฮใหญ่เลยนะครับบอกว่า
ค่ะ มีม้าการกล้วยบวก ม้าไฮแยกเขาเว้นสั้นไปทั้งหมด ม้าการกวงนะคะ สำหรับโรงเรียนบ้านคำไฮใหญ่นะคะมาในชุดน้ำเงินนะคะสีประจำโรงเรียนน้ำเงินขาว
ครับผม ก็เป็น ถือว่าเป็นขบวนของนักกีฬานะครับที่เข้าสู่สนามนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในในส่วนของพิธีเปิดนะครับ
ตัวเล็ก
แล้วก็เป็นการโชว์นะคร พละกำลัง นะครับของนักกีฬาของแต่ละโรงเรียนนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกรีฑาในวันนี้นะครับ
ใช่ ค่ะและจะเห็นว่าแต่ละขบวนนะคะจะปิดท้ายด้วย คณะคุณครู
ใช่ นักเรียนที่อยู่ในขบวนก็พักผ่อน นะครับพักผ่อนก็อยู่ในแถวนะครับสามารถตาม สามารถพักผ่อนได้ในแถวของตัวเองนะครับลูกตอนนี้นะครับก็รอในส่วนของพิธีเปิดนะครับผ่อนคลายนะครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะกำลังเคลื่อนเข้ามาอีกหนึ่งขบวนนะคะได้แก่โรงเรียนบ้านแคนสมเด็จอุปถัมภ์ค่ะ
มาแล้วนะครับ
มาแล้วนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะก็นำมาด้วยผู้ถือป้ายโรงเรียนคณากรนะคะขบวนธงขบวนนักกีฬาและปิดท้ายด้วยคณะคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่ครับผม ห่วย
อ๋อเริ่มได้ยินเสียงอะไรมาแล้วคะ
โอ้ เริ่มได้ยินเสียงอะไรมาแล้วนะครับ
เหมือนจะเข้ากับเราเป็นพิเศษนะคะ
จะอดอดใจไหวไหมครับ
ดนตรีนี้ อดใจไหวหรือเปล่านะคะ
ท่านท่านผอ.ยมนาเต้นในใจแล้วครับตอนนี้ ใจเร่าร้อนขึ้นแล้วนะครับได้ยินเสียงกลองยาว
อ่าตอนนี้ขบวนไหนนะคะที่มาถึงแล้วก็สามารถถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพรอนะคะท่านประธานในพิธีนะคะ อ่าเสียงกองยาวอ่าท่านผอ.ยมนาบอกว่ากองยาวแห่เจ้าบ่าวมาแล้วนะคะเจ้าสาวรออยู่ที่เต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแต่ละโรงเรียนนะคะกำลังเชิญธงสีประจำโรงเรียนขึ้นสู่ยอดเสานะคะซึ่งเป็นธงสีประจำโรงเรียนทั้งแปดโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านกุดถั่วโรงเรียนบ้านวังพระวังไฮโรงเรียนบ้านหนองแล้งโรงเรียนบ้านคำไฮใหญ่โรงเรียนบ้านแคนสมเด็จอุปถัมภ์โรงเรียนบ้านหนองหินและโรงเรียนดอนมะแดงบ้านดงบางค่ะ
ครับทุกธงทิวก็จะปลิวไสวบนยอดธงนะครับก็เป็นสัญญาณว่าการแข่งขันของ โรงเรียนทั้งแปดโรงเรียนนะครับสำหรับนักกีฬาก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับในส่วนนี้ นักกีฬาทั้งหมดขวาหัน
ค่ะขอบคุณท่านประธานในพิธีและคณะท่านผู้บริหารค่ะเรียนเชิญท่านเข้าค่ะ
ตัว พร้อม ปล่อยตัวครับ อ่ายังยังรอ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 
นักกีฬาฟังสัญญาณนะครับเราจะมีสัญญาณนกหวีดให้นะครับ นะครับ
นั่งลงนั่งลง
มือวางตรงเส้นเลยครับ
ไปถอยผู้ปกครองถอยทีนี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยทั้งหมด
ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับช่วยช่วยดูหน่อยครับให้นักกีฬาเอา
ดูดูสิครับ
มีมือ
เส้นเส้นขาเลยลูกขึ้นมาเลยขึ้นมา
มือวางตรงเส้นครับมือวางตรงเส้น
อยู่ที่เส้นขามือมืออยู่ที่เส้นขาครับ
เท้าไม่ล้ำออกไปนะครับมือวางตรงเส้นนะครับ ช่วยช่วยดูนักกีฬาหน่อยครับผู้ช่วย
อ่าเบิ้งเบิ้งซอยกันไฟไฟเสร็จอ่าไฟปล่อยตัวครับเบิ้งซอยกันลูก เออ ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวเท่านั้นนะลูกค่อยนิ่งนะ ลง
นะคะจับตัวนักกีฬาได้ลำดับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยแล้วก็ขอมารับรางวัลเลยนะคะ ขอรับเหรียญรางวัลเลยนะคะ ขอตัวแทนคณะคุณครูนำนักเรียนมารับรางวัลเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยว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 ฝ่ายฝ่ายรางวัลอย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแข่งให้เสร็จก่อนนะครับแข่งให้เสร็จก่อนแล้วจะมอบทีเดียวครับ
เราจะมอบเป็นรายการ
อ่าจะมอบทีเดียวแข่งให้เสร็จก่อนครับจะมอบทีเดียวครับ
สอง
อ่า ต่อไปห้าสิบ
อันดับที่สองวังพระวังไฮ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนบ้านหนองหิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนบ้านวังพระวังไฮและรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนบ้านหนองแล้งค่ะ แชมป์ปีนี้ตกเป็นของหนองหินนะคะ อ่าค่ะค่ะ จับมือกันลูกจับมือกันโตโน่จับมือด้วย
ผู้ช่วยผู้ช่วยดูด้วยช่วยดู
อากรรมการตรงนี้ช่วยดูหน่อยไอ้โปเก้ช่วยดูไอ้เด็กรับไม้ อ่าถอยออกคนไม่จะไม่เกี่ยวข้อง
บริเวณด้านข้างครับออกห่างๆนะครับ
อย่าเพิ่งวิ่งออกไปรับนะให้เพื่อนส่งก่อนเราค่อยรับแล้วก็วิ่งออกไปนะลูกนะ
ฟังสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวนะครับ สอง
เอ้าเอาส่งส่ง
เอาออกไปเลยออกไปเลยไม้หนึ่งออกไป ไม้สามเข้ามาครับไม้สอง
ไม่เสียเดี๋ยวไม่เสีย เออเออเออ เออเกมสั้นครับเกมสั้น ให้มันตรงช่องวิ่งนะเสื้อสีตัวเองเนอะเอาไปส่งไอ้มูเจ้าของได้อย่าไปส่งไอ้มูผู้อื่นได้
เอาไอ้ดิน เอากดไลค์หน่อยนายเอาสู้ๆหน่อย
ระวัง
เพื่อนไปไปเลยเพื่อน ไป ไปสองไป มาแม่ล่ะหมอแน่หมอทันไปน้ำเขาสองสามสี่ ห้าหก ไหนล่ะนี่ไหนล่ะ
เดี๋ยวโค้ชผู้ปกครองถอยเลยครับไม่อนุญาตเดี๋ยวเรามีกรรมการเช็คเส้นอยู่ครับถอยเลยครับถอยเลยครับไม่อนุญาตให้บอกนะครับ บอกตั้งแต่ซ้อมในโรงเรียนแล้ว
อ่า
ไม่อนุญาตแล้ว นะครับจะสับสน ระวัง
อ้าว ครูบอกแล้วว่าวิ่งผลัดสำคัญในการรับส่งไม้นะ จะเร็วขนาดไหนถ้า รับส่งไม้พลาดนี่คือจบ <laughs> อ่ารายงานตัวปปสองใช่ไหมอ่าปสองหญิงมันยางมาหรือยังปสองหญิง มันยางปสองหญิงมาสี่คนเร็ว